เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้คุณค่าของชีวิตตัวเอง ว่าชีวิตเรามีค่ายังไง ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าเราจะรักตัวเองขึ้นมามากกว่าเดิมมากมายเลยครับ
ฉันรู้ว่าเธอต้องการสิ่งใดพร้อมจะให้สิ่งดีกับเธอ อาจไม่สวย ไม่เลิศเลอ
สวัสดีครับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ในห้องไลน์อายุยืนไปด้วยกันของเรานะครับ ซึ่งเป็นที่รวมกลุ่มของแฟนตัวยงของเพจ แล้วก็ YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการถามคำถามขึ้นมาหนึ่งคำถามครับ คำถามนั้นคือ เราใช้ชีวิตอยู่เพื่ออะไร เมื่อผมถามคำถามนี้ออกไปแล้ว ก็ได้รับคำตอบที่เป็นการแบ่งปันแง่คิดมุมมองของแต่ละท่านออกมาเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นศาสนานั้นศาสนานี้ คิดแบบนั้นคิดแบบนี้ เราอ่านเราเรียนรู้จากคนอื่น และเราก็เอามาปรับใช้กับชีวิตของตัวเอง โดยไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งกันและกัน อย่างไรก็ตามครับ ในวันนั้นเนี่ยมีหลายท่านที่เขียนตอบกลับมาว่าเขาไม่เคยคิดที่จะถามคำถามนี้กับตัวเองเลย แล้วมันฟังดูเป็นคำถามที่ง่ายๆ แต่มันตอบยากทีเดียว ผมก็เลยคิดว่าอยากจะทำคลิปนี้เพื่อมาถามทุกท่านว่า ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตอยู่เพื่ออะไร อยากเรียนเชิญให้ทุกท่านลองใช้เวลาคิดสักนิดหนึ่ง ตอบให้ได้ว่าเราใช้ชีวิตอยู่เพื่ออะไร ในอดีตเราอาจจะยังไม่รู้ แต่ในอนาคตอยากให้ลองถามตัวเอง แล้วตอบให้ได้จริงๆ เพราะคำตอบนั้นจะทำให้ท่านเห็นคุณค่าของชีวิตของตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้คุณค่าของชีวิตตัวเอง ว่าชีวิตเรามีค่ายังไงต่อตัวเอง ต่อคนอื่นหรือต่อสังคม อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสาม ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าเราจะรักตัวเองขึ้นมามากกว่าเดิมมากมายเลยครับ แล้วเมื่อเรารักตัวเองแล้ว เราก็จะดูแลตัวเองเป็นอย่างดี เราจะทำให้ตัวเองมีความสุขมีสุขภาพดีทั้งกายทั้งใจ ลองพิจารณาหาคำตอบดูนะครับ เพื่อเราจะได้มีความสุข สุขภาพดีทั้งกายและใจ และอายุยืนไปด้วยกัน สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆ ที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคน ให้ดูกันอีกมากมายครับ อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับ ขอบคุณครับ